สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เกม Anime Defender อัปเดตแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปนะฮะว่าอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ อย่างแรกนี่เขาเป็นบอกเป็นอัปเดต 6 นะครับผม อย่างแรกคือ Quality of Life Change นะครับทุกคน เขาจะเปลี่ยนบอสนะครับผมให้ตัวละครใหญ่ขึ้น 3 เท่าให้เห็นง่ายขึ้นนะครับผมทุกคน แล้วก็เขาจะเพิ่ม UI หน้าจอตรงด้านซ้ายบนมานะ ตอนเวลาเราวางตัวละครปุ๊บ จะมีหน้าต่างของตัวละครขึ้นมานะครับ ให้เรากดอัปเกรดได้ง่ายๆขึ้นนะครับผม โอเค อันนี้เป็นอัปเดตเล็กๆที่เพิ่มความง่ายสะดวกสบายให้กับคนใช้มากขึ้นนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น6 New Mystic Double Evolution นะครับทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มตัวละคร Mystic เนี่ยที่จะสามารถ Evo ได้อีกรอบหนึ่ง ก็คือตอนแรก Evo ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ Evo ได้อีกรอบหนึ่งครับผม มีมา 6 ตัวด้วยกันฮะ อย่างแรกคือ Prime Commander นะผม หรือกราฟนั่นเองนะฮะ แล้วก็ผม Proficient Sharpshooter นะผมเป็น Expert Pro Sharpshooter นะทุกคน จาก Prime Commander กลายเป็น Prime Leader นะทุกคน แล้วก็เป็น Flame Dragon หรือนักสืบของเรากลายเป็น King of Dragon นะครับ เป็นราชามังกรนะฮะ แล้วก็ Skill Paladin กลายเป็น Skill Vindicator นะทุกคน แล้วก็ Elf Hero นะฮะกลายเป็น Elf Siren นะฮะ Elf Siren น่าจะประมาณนี้นะฮะทุกคน แล้วก็เป็น Curse Lord นะเป็น Curse Overlord นั่นเองนะครับ ต่อไปนะเป็นเพิ่มNew Story นะฮะ ที่ต้องจำเป็นในการอัปเกรดเป็น Double Evolution นะครับผม แล้วก็มี Portal Epic Legendary Portal ใหม่นะครับทุกคน เป็น Portal Item นะฮะ โอเคครับ แล้วก็เพิ่ม Story ใหม่ 2 Story นะครับ มี 12 Chapter นะฮะ แล้วก็ 2 Infinite Mode ใหม่นะครับ Magma Cave กับ Underwater City นะครับทุกคน แล้วก็เพิ่มประตูใหม่ชื่อว่าประตูอัศวินทองคำนะครับทุกคน เป็นประตูที่จะ drop ตัว Secret แล้วก็ตัว Mythic นะฮะ แล้วก็ Legendary แล้วก็ Epic Unit นะครับทุกคน เราต้องใช้ประตูระดับ Legend กับ Epic นะฮะ เพื่อที่จะ Evo Double Unit ของเรานะเอ้ยเพื่อจะ Evo Double Mystic นะฮะ แล้วก็อัปเดต6นี่เขาปรับ balance ใหม่ให้ VIP เนี่ยได้รับเพชรมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน แล้วก็ Chapter Rate Reward นะ ปรับ balance ใหม่นะฮะ แล้วก็ปรับ balance เกี่ยวกับพวกนิสัย Crystal Market Cap นะ ก็คือทำให้ต้องใช้ gem เพิ่มมากขึ้นมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอเค นี่ครับคืออัปเดตเล็กๆของAnime Defender นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากๆกด sub นะฮะ พยายามอัปเดตสรุปให้มันไวที่สุดนะฮะ ให้เข้าใจกระชับง่ายที่สุดนะครับ ไว้เจอกันใหม่part หน้านะทุกคน ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับ